เปลี่ยนธีมพื้นหลัง Messenger สวยๆแบบนี้ทำยังไงวันนี้ผมมีวิธีนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ อันดับแรกให้เข้าไปที่แอป Messenger ก่อนนะครับ พอเราเข้ามาที่หน้า Messenger เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกแชทของเพื่อนของเรานะครับ ที่เราต้องการจะเปลี่ยนธีมนะครับ ก็ผมเลือกอันนี้นะครับ พอแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกที่รูปโปรไฟล์นะครับ ด้านมุมบนนะครับ พอแตะที่รูปโปรไฟล์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกที่คำว่าธีมนะครับ แล้วเขาก็จะมีธีมนะครับ ให้เราเลือกนะครับ มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีนะครับ หรือว่าเป็นโทนแบบพวกความรักอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนตัวนี้ให้ดูนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ธีมนะครับ พื้นหลังของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนตามที่เราเลือกมาเมื่อกี้แล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ